ไลค์แปลว่าชอบ ไลค์แปลว่าชอบ
ลึกไปลึก
แค่ผมพออะ
รออยู่เดี๋ยวก็ค้างเหรอ
แค่ผมก็ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ผมอยู่กับผมนะครับ เอ็ม เอส ซี สลัดฟรีดอมนะครับ วันนี้กับรายการฉลามซนใบ้คนละคำนะครับผมก็วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมกันนะครับ ใบ้คนละคำโดยทีมของเราเนี่ยจะแบ่งกันเป็นสองทีมนะครับ ที่จะมาร่วมกิจกรรมกันในวันนี้นะครับผม โดยทีมฉลาม A นะครับ จะมีทางแคปอาร์มอากานิชินะครับของเรานะครับเป็นหัวหน้าทีมนะครับผมแล้วก็ มีอีกสองท่านเป็นเรียกได้ว่าผู้เล่นร่วมกับทีมฉลาม A ก็คืออังเคิลเบน นะครับผมกับสครีมนะครับอ่านี่ครับหนุ่มแว่นของเราก็ทั้งสามคนนะครับจะมาเล่น เกมใบ้คนละคำกันนะครับในทีม A ส่วนทีม B ของเรานะครับนำทีมมาโดยนะครับผมดารินะครับ จากฟีฟ่าออนไลน์สี่นะครับผมแล้วก็จูนออกซี่นะครับหญิงสาวเพียงหนึ่งเดียวของเราในวันนี้แล้วก็ คุณป๊อปนะครับจาก พับ จี Mobile นะครับผมอันนี้ทีม B ของเรานะครับเป็นฉลาม B ของเรานั่นเองโดยกติกาการได้ทายคำนะครับในวันนี้นะครับผม จะเล่นกัน มีเรียกได้ว่าคำให้เราทายทั้งหมดเนี่ยสิบเอ็ดคำด้วยกันนะครับผม ก็ มีสองคนที่ต้องเป็นคนใบ้หนึ่งคนเป็นคนตอบนะครับการตอบเนี่ยตอบได้ครั้งเดียวภายในสามสิบวินาทีนะครับผมถ้าตอบผิดแล้วถือว่าผิดเลยก่อนจะตอบผมแนะนำให้ยกมือก่อนแล้วค่อยตอบนะครับผมทั้งสองคนใบ้ยังไงก็ได้ใบ้เป็นคำพูดก็ได้ให้หนึ่งคำนะครับหรือว่าเป็นใบ้เป็นท่าทางก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมโอเคกติกาของเราก็น่าจะเคลียร์แล้วนะครับทีมที่ทำคะแนนได้มากกว่าก็จะเป็นผู้ชนะในวันนี้ไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการใบ้และการทายจากทีมฉลาม A กันนะครับเริ่มใบ้คำที่หนึ่งได้เลยครับ
ขันขัน
อ่าตอบครับ
ไก่ครับผม
ไก่เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับอ่าก็ อย่างที่บอกไว้นะครับคำในหมวดของทีม A ก็จะเป็นกอไก่นั่นเองนะครับผมก็ทุกคำจะขึ้นด้วยกอไก่หมดเลยแล้วเราไปเรียกได้ว่าคำต่อไปกันได้เลยครับคำที่สอง
เริ่ม
อ่าสองพยางค์สองพยางค์ อ่าใบมาแล้ว
กระดก
กระดกผิดนะครับผม ความจริงมันคือแก้วน้ำ
โอ้โห
อ่าว่าก็ก็กอไก่ครับดื่มแต่ว่าจริงๆเนี่ยเจ้าเบนเนี่ยยกแก้วแล้วก็ชี้อย่างเงี้ยก็รู้แล้วนะ
กอไก่กอไก่
มาดูคำที่สามกันนะคำที่สามเริ่มได้เลยครับผม
แป๊บนะ
พยางค์เดียวพยางค์เดียว
ฟรุตฟรุตฟรุต
อ่ามีคำว่าฟุตกับ
ฟรุต
น้องอาร์มบอกว่าอะไรมาเมื่อกี้
เค้ก
เค้กอ่า มีเวลาสามสิบวินาทีให้ตอบ
อีกกี่พยางค์นะครับ
พยางค์เดียวพยางค์เดียว ได้ไหมเอ่ยหนึ่งพยางค์หนึ่งพยางค์หนึ่งพยางค์
หนึ่งพยางค์
กล้ามเหรอครับ
อะไรนะ ตอบมาแล้วตอบมาแล้วเมื่อกี้ว่าอะไรนะ
กล้ามกล้าม
กล้ามเป็นคำตอบที่ผิดนะครับผม <laughs> เฮ้ยคุณใบ้อะไรกันเนี่ยมันคือคำว่า
พุทธกับเค้ก
กล้วยครับกล้วย
แล้วเค้กมันเกี่ยวอะไร
อ่า ก็คือเค้กกล้วยหอมสำหรับน้าอาร์มใช่ไหมที่ใบมาเป็นคำว่าเค้กก็
อ๋อไอไอไอที่เบ่งกล้ามนี่คือพยายามจะทำให้มันเป็นกล้วยอะครับ
ใช่ใช่
อ๋อผมผมผมสาวกล้วยอยู่ฮะสาวกล้วยแต่มันไม่เคยเห็นจริงฮะ
มันไม่ชัดไง คือคือมันไม่ชัดไงคุณ
เออมันไม่ชัดนะครับเป็นคำที่สี่แล้วนะครับของทีม A ตอนนี้เพิ่งได้มาหนึ่งคะแนนนะ โอเคไป ใบกันได้เลยครับ
สวม
อ๋อกี่พยางค์นะครับ
พยางค์เดียวพยางค์เดียวครับผมพยางค์เดียว
กอดครับ
กอดเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับมาแล้วครับแต้มที่สองของทาง ทีมฉลาม A ของเรานะครับโอเคไปเริ่มใบ้กันเลยครับกับคำที่ห้าของวันนี้ครับ
กด
แคปใบคำว่ากดออกมานะครับผม มีท่าทางไหมท่าทาง สองพยางค์นะครับคำนี้สองพยางค์
กิ้งกิ้งกิ้งกริ๊ง กริ๊ง
อ่าสองสองพยางค์สองพยางค์นะครับผม
ผมว่าอาหารมาส่ง ผมว่าอาหารมาส่งจริงๆ
กอไก่นำหน้าสองพยางค์
แน่นอนต้องใช่แน่นอน
เออใส่แล้วอย่างนี้ใส่แล้วเรา
ใช่ใช่ใช่
ชนะขาด
ครับ มีคำว่ากิ้งกับคำว่ากดนะครับตอนนี้สองคำมันสื่อถึงอะไรเอ่ย สองพยางค์กอไก่ ติ๊กตอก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 เหลืออีกสิบวินาที สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่
แกร็บฟู้ด
สาม <laughs> ตอบมาว่าแก๊ปฟู้ด
<laughs>
ไม่ถูก <laughs> เฮ้ยแต่เป็นคำตอบที่เหนือเมฆว่ะผมชอบผมชอบไอเดียของน้องสกีมากเลยอะคำตอบนี้
ผมคิดเยอะไปเหรอครับ
เหนือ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 ค่อนข้างลึกค่อนข้างลึกฟังฉลามบีรู้ไหมฉลามบี
ดิ่งปะ
ดิ่ง
กระดิ่งเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
อ๋อกดกดกิ้ง
อ่า อ่ากิ้ง
กดแล้วก็กริ๊ง
กิ้งกิ้งก็คือกระดิ่งโอเคมา
จริงจริง
คำที่หกแล้วคำที่หกคำที่หกหนึ่งพยางค์ ใบ้ได้เลยครับ
อ่ะดูนะ
ใบคำพูดได้คนละหนึ่งคำด้วยนะคำพูดได้คนละหนึ่งคำ
มีมีมีอีกไหมครับขอขอ confirm
อย่างกองขางเหรอ
ขอครับ
ก็ค้างว่า หัวหน้านะ
เฮ้ยแคปผม
ผมรออยู่ผมก็ว่า
อย่างกองขางเหรอ
แคปผมก็ค้างอ่ะ
ชิบหาย
สายเข้าว่าไม่รู้ เอาเบนให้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 จุนสองคำ
เอาได้สองคำนะพี่ พี่สครีมดูนะ พี่อาร์ม อาร์ม เข้าใจไหมพี่พยางค์เดียวนะ
โกนครับ
โกนเป็นคำตอบที่ผิดนะครับผมแล้วผมว่า <laughs> เบนอะเขียนคำนี้ผิดเนี่ยมันคือคำว่าเกวียน ไม่ใช่เกลียนนะมันคือคำว่าเกวียนนะ
อ้าวเหรอพี่
มันจดผิด
พี่สครีมดูนะ
รู้ว่าผมเอาเกียร์
สุดยอด
อ้าวเหรอพี่
สุดยอดนะครับคนใบ้
ไม่เป็นไรครับ
ซ้ำจริง
เรา
ต่อต่อต่อให้ใบถูก ผมก็ตอบผิด
ผมบอกแล้วว่าการใบ้ของน้องชายผมคนนี้เนี่ยมันมหัศจรรย์มากในแต่ละคลิปที่ผ่านมา คนนี้นี่สุดยอดแห่งการใบ้นะครับอังเคิลเบนเรา
ได้ยินไหม
โอเคคำที่หกนี่ไม่ได้นะครับเป็นคำที่เจ็ดนะครับผมไปชมการใบ้ของทั้งสองคนได้ต่อเลยครับ
ปู
อ่ากอไก่นำหน้า ดูท่าดูท่าอังเคิลเบนอันนี้ชัดสุดแล้ว
อืม
กัน
เอ้า
กันเชียงครับ
ปู
กันเชียงเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับโอ้โหคำคะแนนที่สามมาแล้วนะครับคำต่อไปนะครับคำที่แปดของเราในวันนี้ ก็เชิญทั้งสองคนใบ้ได้เลยครับ
จับ
สองพยางค์สองพยางค์กอไก่สองพยางค์
ปู
ดง ดง
ๆ
ดง
คำว่าอะไรคำ
ฟาวแล้วพี่พูดคำ
ดงฟาว
ว่าอะไร
ว่าด้ง
ดง
คำว่า
ออกมา
ฟาว
เปล่าดิจุน
ดงฟาว โอ้ทำผิดกติกาอีกคนเรียกสุดยอดจริงๆ
อ้าว
กระด้ง
อ้าวผิดเหรอพี่
โอ้
ผิดดิ
โอ้
โอ้โหผิดกติกาอีกนะครับโอ้โหนี่ดูครับทีมเราทั้งจดคำผิดทั้งผิดกติกาดูหน้าผมอยากให้ดูหน้าสครีมตอนนี้นะครับว่าแบบนี่กูอยู่ทีมอะไรวะเนี่ยเลือกมาดีแล้วเหรอ <laughs> โอ้นี่สุดยอดเลยนะครับผมซึ่งคำคำนี้มันก็คือกระด้งนั่นเองนะครับก็ น้องเบนอ่าน้องจูนเราใบ้คำว่าด้งออกมานะครับถือว่าผิดกติกานะคำที่แปดก็ไม่ได้คะแนนไปนะครับผมมาชมคำที่เก้ากันเลยครับหนึ่งพยางค์กอไก่ใบ้ได้ครับผม
ดอ
โอเคไหมพี่
เมื่อกี้พูดว่านะครับ
ดอ
โอเคไหม
อืมไม่โอเค <laughs> มีมีอีกไหม
อ่ะพี่รอแป๊บหนึ่ง
กอไก่ กอไก่หนึ่ง
พี่รอแป๊บหนึ่ง
กอไก่หนึ่งพยางค์โอ้โหนี่ครับอัคเบนเป็นความสามารถพิเศษ เอาแล้ว นี่แหละอันนี้ชัดสุดแล้ว
อ๋อ
กอไก่หนึ่งพยางค์คำตอบคือ
กรครับ
กลอนเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับผม โอ้โหนี่แหละนี่อันเนี้ยใบชัดสุดแล้ว ถึงก็ต้องยก
แน่นอนปะ
กล้องไปส่องของนะครับแต่ว่าการทำแบบนี้ไม่ผิดกติกานะครับผม ทางผู้จัดเขาบอกมาแล้วโอเคคำต่อไปนะครับผม คำที่สิบคำที่สิบของวันนี้นะครับ สองพยางค์เชิญใบได้เลยครับผม
เขียนเขียน
อ่าพยักหน้าแล้วโอ้โหมีอุปกรณ์กันเพียบ
ดาดครับ
กระดาษเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับอ่าแล้วเรามาดูกันกับคำสุดท้ายโหคำสุดท้ายนี่ ก็ค่อนข้างโหดนะผมบอกเลยคำนี้ค่อนข้างโหดคำเป็นคำปิดท้ายที่ ค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับผม สองพยางค์กอไก่เชิญได้เลยครับ
เขา
นะครับแคปอาร์ใบคำว่าเผาออกมานะครับผม ดูจุน จุนทำท่าอะไรของเขาอยู่นะครับ ทีมต้อง ยกกล้องขึ้นมาดูให้ดี
แดนแดน แดนแดน
อ่าฝั่งนี้ตอบแดนนะครับคนหนึ่งเผาคนหนึ่งแดนสองพยางค์กอไก่เอาแล้วโอ้โหเงยหน้าเอาแล้ว
แดน
บอกว่าใช้ความคิดนะครับ นับการ์ดอาจจะไม่ยากเท่า <laughs> การเล่นใบคำนะครับสกีมบอก นะครับเหลืออีกสิบวินาที สิบ
ลาวลาวลาว
เก้า
แกะ
แปด
แกะ แกะ
เจ็ด หก ห้า
แกะ
อะไร
สี่ สามสองเอาต้องตอบแล้วตอบมาหนึ่งคำกอไก่นำหน้า
กุ้งเต้น
กุ้งเต้นเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับโอ้โหเฮ้ยโอ้
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ธรรมดา มัน
เฮ้ย
ถูกด้วยพี่
นี่มันสุดยอดอ่ะโอ้โหสมแล้วนะครับ
สุด
สมแล้วที่เล่นเกมพวกเกมการ์ดนะครับโอ้โหคุณนี่คิดคำที่ลึกล้ำซับซ้อนนี่
โอ้โห
ทีมเราเก่งมากนะ ทำให้ทีมฉลามเอคว้าไปหกคะแนน และทีนี้นะครับเราไปดูการใบ้คำของทีมฉลามบีของเราบ้างมาดูกันว่า จะใบ้กันได้อย่างไรบ้างนะครับเริ่มได้ครับ
งา
มีการใบ้คำว่างาครับ
ช้างเหรอ
ช้างเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับผม
โอ้ง่ายจังวะทีเนี้ย
แรก คำแรกมา
นั่นดิ
มาแล้วนะครับคำแรกมาแล้วคือคำแรกยังไงก็ต้องทายถูกนะว่ามันเป็นมันเป็นหัวคำนะครับก็เท่ากับทีมฉลามบีของเรานะครับจะได้เล่นใบ้คำในหมวดชอช้างของเรานะครับผมทุกๆคำจะมีชอช้างนำหน้านะครับโอเคไปเริ่มกันที่คำที่สองได้เลยครับผม
นั่นดิ
ไลท์
แชร์แชร์แชร์
ฮะ แชร์แชร์เป็นคำตอบที่ผิดนะครับผม
ไม่ได้เดายังจะแบบว่าจะ จะไม่ให้อยู่
เอา
จูนบอกจูนยังไม่ได้ใบเลย
กดไลค์กดกดไลค์กดแชร์
ไม่ใช่พี่
เอา
ไลค์แปลว่าชอบไลค์แปลว่าชอบนะ
ลึกไปลึกไป
กด กดไลค์กดแชร์แหละ
เนี่ย โอ้ครับ
ตรงตัวแก
รีบรีบรีบ
รีบรีบรีบ
รีบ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 คือแบบดาริแบบมั่นใจมากใช่แล้วชอช้าง
มั่นใจจัดเลยเมื่อกี้
โอเคพร้อมนะครับผมคำที่สามชอช้างสองพยางค์เริ่มได้
รัก
อะไรนะเมื่อกี้เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
พูดคำว่ารักรักออกมาแล้วนะครับ
รัก มันอยู่แค่ข้างหน้าจอพี่อะ
น้อย
อะไรวะ
นะครับ
เฮ้ย
สองพยางค์สองพยางค์
อ้าวเหลือห้าวิตูน
รัก
สองพยางค์ชอ
ห้า
ช้างจุนจุนนึกก่อนจะจะว่ายังไงดี
สี่
อ่า
สาม
พุทธ
<laughs> อ่าใบคำว่าฟุตมีคำว่าฟุตมีกับคำว่าพิงค์ อ่า
กล้วยหอมแน่นอนเชื่อพี่
สิบวินาทีสุดท้ายสิบ เก้า
กูจะตอบยังไงวะรักกับกู
แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สามต้องตอบแล้วดาริหนึ่งคำชอช้างสองพยางค์เวลาหมดเวลาเพื่อความไปนี่คำเนี้ยมันคือคำว่าชมพู่
จบ
แต่ผมไม่แน่ใจว่าว่าป๊อปอ่านผิดมาเป็นชมพูหรือเปล่าถึงใบคำว่าพิง
ใช่พี่นะครับแต่ว่าพี่
อ้าวมีเพื่อนแล้วเราไม่
ไม่
โอเคถือว่าคำว่าชมพู่ไม่ได้นะครับผมคำที่สี่ของเรานะครับผมในโหมดชอช้างสองพยางค์เริ่มได้ครับ
เป็นไร
นาน
อ่ามีคำว่านานนะครับนาน
นางนาน
นานนาน
นาน นานนาน
นาน
นออานอนานนะครับผมจูนจะใบ้คำว่าอะไร
หนึ่ง
นานกับหนึ่ง
นานหนึ่ง
อ่าแล้วนานกับหนึ่ง
หาหนึ่งใช่ไหม
หนึ่งแล้วดูท่าดูท่าดูท่าชอช้างสองพยางค์ สครีมเหมือนรู้สครีมเหมือนรู้แล้ว
เชี่ยอะไรวะ เชี่ยชอช้างไงประเด็นนะ
หาเกิน
เออช้าเกิน อะไรวะคิดไม่ออกเลยนะนานนานกับหนึ่ง
ตอบตอบตอบแทนได้คะแนนไหมครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่มีการขโมยคะแนนเกิดขึ้น
เอ้ย ขิงเกิน
แต่เดี๋ยวเราถ้ารู้เดี๋ยวรอเฉลยตอนเขาตอบไม่ถูก
ตอบตอบผิดตอบตอบผิดให้ลบเลยครับ
นี่เอาดิมีขิงมีขิง
มันมันมันเกินไอ้ที่ไอ้ไอ้ที่นึกออกมันเกินสองพยางค์
สองพยางค์สองพยางค์ ก็ไม่ใช่ไงก็มันไม่ถูกไงมันก็ต้องสอง
ก็ไม่ใช่
ชอช้าง
พยางค์
เริ่มต้นที่ชอช้าง
สิบ เก้า
นานแล้วก็หนึ่ง
แปด เจ็ด
ชีวิตเหรอ
หาเกินตอบไปเลยเชื่อพี่
ชีวิตเป็นคำตอบที่ไม่ถูกนะครับผมไม่ถูกชีวิตไม่ถูกอ่าสครีม
ช่วงเวลาช่วงอะไรวะ
เฉลยโชว์เขา
ชั่วโมงชั่วโมง
ชั่วโมงครับ
ชั่วโมง
โอ้
ชั่วโมง
ชั่วโมงเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับผม
ไม่รู้จะ ไปทางไหน
ของที่เบสที่ผมตอบถูกแทบหมดเลยไม่ได้คอยไม่ถูก
<laughs>
อ่าแล้วโอ้โหสถานการณ์เริ่มไม่ค่อยดีแล้วสำหรับทีมฉลามบีของเราชอช้างสองพยางค์อีกหนึ่งครั้ง
โอ้โห
ใบ้ได้ครับ
โป๊ะ
อ่ามีคำว่าโป๊นะครับชอช้างสองพยางค์
เอ๊ะ
ป๊อปยังใส่หน้าอยู่ จูนชี้ไปที่ตัวเอง
ผม
อะไร
หญิงหญิง
หญิง
หญิง
อ่ามีคำว่าหญิงมีคำว่าหญิง
เออเออ
มีคำว่าโป๊
โป๊ะ
หญิงโป๊ะ
มีคำว่าหญิงกับคำว่าโป๊
หญิง
ชอช้างสองพยางค์ดาริดูดน้ำหนึ่งครั้งกำลังคิดอยู่
มันเป็นทำไมกูมึนขนาดนั้น
ย้อนไปก่อนย้อนไปก่อน
สิบวิ สิบ
คิดไม่ออกจริงๆนะอะไรวะเนี่ย
เก้า แปด เจ็ด
หญิงโป๊ะ
อ๋อรู้แล้ว
ห้า
หญิงโป๊เหรอ
สี่
อะไรวะ
สาม สองหนึ่งเอ้าให้ตอบหนึ่งคำด่วนเลย
ปุ๊บ สองพยางค์
สองพยางค์หนึ่งคำเดี๋ยวนี้
ชบาชบาเชื่อพี่
ไปพี่อาร์สปา
ชบาไม่ชบาไม่ถูก ชบาไม่ถูกนะครับอ้าวสครีม คนเก่งของเราว่ามาชั้น
ชั้นในครับ
ไม่ใช่ครับ
ใดก็ไม่ถูกโอ้
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อ่าไม่ใช่เหรอครับ
ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ยากยากกว่านั้นคำนี้
ไม่ใช่ครับ
หญิง
ยากจริง
หญิงภาษาอังกฤษ
ชีเปลือย
ชีเปลือยนี่โอ้โหเป็นไง
ถูกต้อง
ต้อง
ดูอังเคิลเบน
เอ๊ะทีมเอได้
เปื่อยโป๊
เรานะครับ
อีกแล้วเนี่ย
กูว่าโกงละโกงละทำไมมายากจังว่า
ะ
ของคนอื่นแล้วเก่งจัง
คำเนี่ยฮะ
ยากยาก
กอไก่เขามีกรเขามาเกียนเกวียนทำไมมันง่ายง่าย
ต่อไปนะครับผม
แต้มเดียวที่ได้ตรงช้างด้วยนะ
เดี๋ยว
เรียน
ต่อไปคำที่หกสองสองพยางค์อีกสองพยางค์อีก
เป็น สองพยางค์เหรอ
สองพยางค์นะครับผมชอช้างสองพยางค์
ไอ้พวกช้อนเห็นออกมาบ้าง
เริ่มได้ครับ
ห้อง
อะไรนะ
ห้อง
ห้อง
น้
ห้องน้ำ
โอ
ห้อง้น้ำครับคำใบ้คือห้องน้ำชอช้างสองพยางค์
จะโคกจะโคก
ชักโครกเป็นคำตอบที่ถูกต้องจ้า
ผิด
ำถูกครับ
ชอช้างสองพยางค์
อีกแล้วเหรอสองพยางค์
เริ่มได้ครับ
กอด
งาน
วัด
งานวัดชิงช้า
ชิงช้าเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับผมโอ้โห
มันต้องได้อย่างนี้ดิพี่จูนคำแรก
ก็อย่างเงี้ย
ผมไม่ผิดหวังกับพี่ว่ะ
มาดูกันต่อนะครับคำนี้ก็ยังสองพยางค์อยู่สองพยางค์อยู่ สองพยางค์ชอช้างเริ่มได้ครับ
ห้อง
ห้องอีกแล้วมีคำว่าห้องนะครับ
พัง
พังอ่า
ห้องพัง
ห้องพังห้องพัง
ในห้องกูไม่เห็นมีอะไรพัง
เชี่ย
ชอช้างสองพยางค์ชอช้างสองพยางค์ โอ้โหดู action แนะนำให้ดู action ของ
อีกทีอีกทีอีกที
ดูล็อกซี่นะครับ
ห้องพัง
โอ้ นี่คนหรือเดอะซิมอ่ะ
อืม
สิบนาทีสุดท้ายสิบนาเออสิบวินาทีสุดท้ายสิบนาทีนานไป สิบ เก้า แปด
อะไรวะ
เจ็ด หก ห้า สี่
ช้อนพังเหรอ
ชอช้างอ่ะพี่
สาม ตอบว่าอะไรนะ
มันเชิงไปขึ้นต้นได้ชอช้างอ่ะพี่
อะไรวะเนี่ย
ช้อนช้อนอะไรนะ ต้องตอบแล้วหมดเวลาแล้ว
ไม่ใช่
หมดเวลาแล้ว
ยอมยอม
ยอมนะครับผมโอ้ตอบไม่ได้นะครับ
เยี่ยมเปล่า
มันคือคำว่าชำรุดนะครับผมแล้วเรามาดูคำใบ้คำที่เก้านะครับผม
ใช้ชดเชยปะ
คำที่เก้าชอช้างสองพยางค์อีกหนึ่งครั้ง ใบ้ได้ครับ
เอาไม่ยากเยอะเหรอ
ลิง
มีเสียงมีเสียงชอช้างสองพยางค์ มีผัวผัวอะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็มีคำว่าลิง
จะบอกเลย
ชะนีเหรอ
ชะนีเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
เออ
คำต่อไปหนึ่งพยางค์ พยางค์ชอช้างหนึ่งพยางค์ ใบได้ครับ
ให้ดูใครก่อนอ่ะ
ผมก่อนเลยพี่จูน
ดูหรือป๊อปอ่ะ
ผมก่อนเลย แงน
อ๋อ ชนชน
อายา
คนเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับผมอ่าโอเคถือว่าการใบ้ของป๊อปครั้งนี้ถือว่าเคลียร์มากนะครับแต้มนี้เพื่อเสมอครับชอช้างสองพยางค์ชอช้างสองพยางค์แต้มนี้เพื่อเสมอเดี๋ยวเราไปใบ้กันได้เลยครับ
พี่ดูผมให้ดีพี่ดาริ
อืม อ๋อ
โอ้โหนี่ฝั่งนู้นนี่มีชงเชงชงเชง <laughs> โอ้โห
อย่างเงี้ยพี่
อืม
ดาลีต้องตอบผิดเอาฮาแล้วเชื่อผม
หนัก
ชักดาบ
ไม่ต้องตอบผิดเอาฮา
ได้ไม่ได้เซฟ
เออตอบผิด
คำตอบ
เซฟ
เอาหาโ
ชักดาบชักดาบ
ชักดาบเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับก็สำหรับเกมนี้นะครับผมโอ้โหก็เรียกได้ว่า สู้กันได้สูสี ดูเดือดมากนะครับก็จบกันที่เสมอกันหกต่อหกคะแนนนะครับผมทั้งฉลาม A และฉลาม B ทำให้เราต้องมา sudden death กันนะครับหาผู้ชนะเพียงคนเดียวใน วันนี้นะครับผมคำใบ้ หนึ่งพยางค์ของผมคือคำว่าบิน บินอ้าวจูนเป็นคนตอบก่อนตอบผิดแพ้เลยนะ
กระโดด
กระโดดไม่ใช่นะครับกระโดดไม่ใช่
เอาแล
รีบตอบไม่ฟังคำใบ้ไม่รอคำใบ้คำใบ้คำใบ้อยู่อย่างนี้คำใบ้อยู่อย่างนี้
้ว
กันดั้ม
กันดั้มเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับผม
อ๋อ
ได้เฉย
ก็บินก็เลยว่ามันต้องเป็นกระโดด
สุดยอด สุดยอด
กันดั้มนะกันดั้มนะครับผม ครับก็วันนี้นะครับเป็นทีมฉลาม
โคตรโหดเลยว่ะ
A ของเรานะครับเอาชนะไปได้นะครับน่าจะเป็นชัยชนะครั้งแรกๆของอังเคิลเบนด้วยมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็ฝากทิ้งท้ายกันนิดนึงกับอ่าขอให้ทุกๆท่านเนี่ยฝากผลงานส่วนตัวแล้วก็อ่าเรียกได้ว่าช่องทางการโปรโมตตัวเองกันนิดนึงนะครับผมเริ่มจาก Uncle Ben ก่อนเลยครับ
โอเคครับ สวัสดีครับ Uncle Ben จาก Tekken เจ็ด นะครับ ตอนนี้ผมก็มีเพจแล้วก็มีช่อง Twitch ส่วนตัวด้วยนะครับ ชื่อ Twitch ชื่อ Uncle Ben แล้วก็เลข เก้าสิบเจ็ด ครับ ส่วนเพจ Facebook ชื่อ Uncle Ben แล้วก็ ที เค ครับย่อมาจาก Tekken ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับผมก็ฝากช่อง Twitch นะครับอ่า scream underscore ts นะครับ ที่เป็นประเทศไทยอะครับ ตัวย่อประเทศไทยครับผม
ทาง ช่องทางไหนเอ่ย
ก็จะไป stream ในนั้น ในครับใน Twitch
ในทวิตนะครับผมโอเคครับ
ครับผมแล้วก็ช่วงนี้ก็เดี๋ยวกำลังเตรียมตัวที่จะแข่งงานอ่า Master Tour Stormwind ซึ่งเป็นรายการใหญ่ของปีลำดับที่ห้าจากหกรายการนะครับผมก็ฝากเชียร์ด้วยครับผม
ครับก็ฝากแฟนเพจผมด้วยดาลีครับก็เขียนตรงตัวเลย แล้วก็ในเดือนอ่าปลายเดือนตุลาเนี่ย จะมีแข่งของ FIFA ออนไลน์ก็คือเป็นแข่งชิงแชมป์โลก ก็ฟุตบอล e-Continental ครับ สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ฝากเชียร์พวกเราด้วยครับ
ครับผม สวัสดีครับ ฝากติดตามช่อง ฝากติดตามผมได้ที่ Facebook แฟนเพจ Facebook นะครับ ชื่อว่า Pop Chat แล้วก็ฝากผลงานติดตาม เร็วๆนี้ครับ เริ่มแข่งวันที่ สิบสอง นี่ครับผม เป็น ตัวแทนจากประเทศไทยไปแข่ง Southeast Asia ครับผม
ฝากเข้ามาดูจูน stream นะคะ stream อยู่ทุกวันที่แพลตฟอร์ม twitch dot tv slash จูนออกซี่ค่ะผม หรือไม่ก็ติดตามใน Facebook Page ก็ได้จูนออกซี่ ดับเบิล วาย
ก็ ผมในในส่วนของเบสก็ น่าจะขึ้นน่าจะขึ้นฤดูกาลใหม่ครับเอหน้า ก็คอยติดตามดูแล้วกันว่าจะไปอยู่ในตำแหน่งไหน แต่ว่า ตำแหน่ง player นี่น่าจะ น่าจะ turn turn ไปอีกขั้นหนึ่งละ
อ่า
ก็ฝากติดตามก่อนครับ ยังไม่บอก
ได้ครับผม อ่าครับก็เดี๋ยวสำหรับเกม PES นะครับผมและแคปอาร์มนะครับก็ตอนนี้เกม PES อยู่ในช่วงกำลังเปลี่ยนผ่านสู่ภาคใหม่นะครับซึ่งเกม eFootball ภาคใหม่เนี่ยจะเข้ามาในเวอร์ชั่นของ สองพันยี่สิบสอง นะครับก็เดี๋ยวไปเริ่มภาคใหม่แล้วเราไปเตรียมตัวสำหรับการแข่งขันในฤดูกาลถัดไปกันนะครับก็ผมนะครับ เอ็ม เอส ซี สลัดฟรีดอมนะครับติดตามกันได้ครับที่เพจสลัดฟรีดอม ดอท เปส นะครับก็เพจเรา stream เกม eFootball นะครับแต่เกม PES ตอนนี้ก็ไม่มีอีกต่อไปแล้วโดนล้มแฟรนไชส์ไปเรียบร้อยแล้วไปขึ้นเกมใหม่ชื่อเกม eFootball แทนนะครับผมก็ติดตามกันได้ ตั้งแต่ Day one เลยนะเพจผม stream ตั้งแต่ Day one ของ eFootball สองพันยี่สิบสอง เลยนะครับผมวันนี้สนุกมากแล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ ผมต้องเป็นตัวแทนนะครับขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ